อีหล่า
จ้ะ
จ้ะ
ได้เงินไปโรงเรียนไปมื้อนี้
ได้แล้วจ้าอีแม่ให้แล้วจ้า
ได้แล้วจ้า
ติอ่ามื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันศุกร์จ้า
วันศุกร์ก็สั่นพ่อสิมอบความสุขให้เอาบ่
เอาจ้าเยี่ยมจ้าพ่อ
เอาจ้า
พ่อซื้อโทรศัพท์ให้
โทรศัพท์
แม่น
เย้
อีหลีติจ้าพ่อได้จ้า
ได้พ่อ
แทมแทมครึง
ฮะฮะ
โทรศัพท์อีหยังคือเครื่องหน่อยแท้
อีพ่อซื้อโทรศัพท์ของเล่นมาเฮ็ดหยังจ้า
โอ้ ย บ่แม่นโทรศัพท์ของเล่นเดะนี่โทรศัพท์อีจริง
ฮะ
เนี่ย
ซ้ำนิ้วก้อยน้องอุ้มนี่จ้า
<laughs> เอาซื้อให้ไปโรงเรียนเวลาพ่อโทรหานี่จั่งสิได้คุยกันรู้เรื่อง
มันโทรได้อีหลีติจ้า
โทรได้เนาะเดี๋ยวพ่อสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพ่อตั้งระบบสั่นให้เรียบร้อยแล้วเดะนี่เนี่ยเนี่ยให้เบิ่งเด้อนั่นน่ะติดแล้วเอารับเบิ่งดูอันนี้โทรอันนี้รับ
รับ
ฟังดู
รับบังนี้ติจ้า
จ้า
ฮัลโหล
เฮ้ยโทรได้อีหลีฮัลโหลอิม
อุ้ยได้ยิน
ฮัลโหลอิม
ฮัลโหล ฮัลโหลอุ๋มคุณอยู่ไหนนี่
ฉันก็ยืนอยู่ข้างๆคุณนั่นล่ะคุณอยู่ไส
ฉันก็ยืนอยู่ข้างๆคุณนั่นแหละ
เออ
โทรได้อีหลีติจ้า
จ้าอ๋อบัดนี้เอาไปโรงเรียน
ได้ยินเสียงนำ
แม่นได้ยินเสียงพร้อมอันนี้กดว่างจ้า
เฮ้ย
มักบ่
มักจ้า
นั่นล่ะ
แต่ว่าคันมันเสียหาจ้าพ่อ
เอาก็อย่าให้มันเสียตัวของเจ้าของแหมตั้งใจเรียนพ่อก็ซื้อโทรศัพท์ให้
จ้า
ให้ตั้งใจเรียนเด้อบัดทีนี้
จ้า
อืมอย่าเว้ายากแต่ว่าเรียนหนังสือก็อย่าคาเล่นแต่โทรศัพท์เด้อเข้าใจบ่
จะเล่นอีหยังได้ละจ้าพ่อ
ห้ามเล่น ไลน์ เล่นเฟซเล่น ติ๊กต๊อก เวลาเรียน
พ่อ มันเล่นบ่ได้จ้า
ให้มารับสายพ่อกับแม่อย่างเดียว
มันเล่นบ่ได้จ้า
<laughs>
มันโทรได้อย่างเดียว
โอเคบ่ มักบ่เจ้
มักก็ได้จ้า
จ้า
<laughs> มักก็ได้จั่งใดเดี๋ยวนี้
มาจ้ามาจ้า
มักจ้า
อืม เอ้าคันมักเฮ็ดจั่งใดบ่ให้รางวัลแหน่ติ
คุณจ้า
ขอบคุณจ้า
เอ ออืม
มื้อนี้หอมสองเที่ย
ว้าเอาซั้น
ไปก่อนนะจ้าพ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย